สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้ว คลิปนี้แม่หมอก็มาทำนายความรักให้กับชาวราศีมังกรโดยเฉพาะเลย มังกรนะคะก็พุธก็คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านใดที่มาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องแม่หมอด้วยนะ เวลามีคลิปมาเนี่ยจะได้ดูก่อนใครเนาะ อ่า ก็แม่หมอนะคะ มี Facebook ด้วยนะคะ มีเพจชื่อเพจ Vida Tarot ในนายชื่อเดียวกับชื่อช่อง อยากดูดวง อยากติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวหรือพูดคุยอะไรนะคะ ก็ไปคุยกันในเพจได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะของชาวราศีมังกรเนี่ยประจำเดือนกันยายน หกสาม เนี่ย ความรักของคุณนะคะจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะไม่ใช่ของคุณทั้งหมด แต่ว่ามันก็เป็นแบบโดยรวมนะคะ โดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวเนาะ มันก็จะแต่แบบว่าไม่ได้ตรงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้มาดูกันไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ได้ไพ่สามถ้วย สามถ้วยก็คือแม่หมอไม่แน่ใจว่า มีบุคคลที่สามเข้ามาไหม ถ้าไม่ใช่นะคะ ด้านนี้ก็คือ เดือนนี้อาจจะมีการพบเจอผู้คนเยอะนิดนึง สังสรรค์เยอะนิดนึงนะคะ มันมีบุคคลเข้ามาหลายคนอะเออนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบ เป็นเรื่องไม่ดีทั้งหมดนะคะ มันอาจจะหมายถึงการสังสรรค์พบปะได้พบได้เจอคนก็ได้นะคะ แต่ว่าทำไมสิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณในไพ่สิบดาบ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ได้ไพ่เหนื่อย อาจจะมีเรื่อง กระทบกระทั่งจิตใจกันนิดนึงนะคะ สิบดาบคือเออแบบสุดแล้วอะเจ็บสุดแล้วอะหนักอะ เออนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการเหนื่อยเฉยๆ อาจจะไม่ได้เสียใจอะไรแต่แบบ สิ่งที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณเฟล หรือคุณอาจจะเฟลมาก่อนในอดีตก็ได้นะคะ เออ ทีนี้ถ้าเรื่องสุขภาพแม่หมอจะกังวลในเรื่องของสิบดาบ สิบดาบก็คือการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ไมเกรนนะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ดูแลสุขภาพนิดนึงนะ แม่หมอเป็นห่วงชาวมังกรทุกๆคนนะคะ อดีตที่ผ่านมาก็ได้ไพ่ดีแหละ ตำแหน่งคนรักก็ได้ไพ่สองถ้วย เขาก็รู้สึกดีกับคุณ ตำแหน่งคุณนะคะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยคุณก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขา เป็นคนจริงใจค่ะนะคะ เฟรนลี่ แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ดีนะในอดีต หมายถึงว่าคุณอาจจะมีของขวัญให้เขา มีของเซอร์ไพรส์ให้เขา หรือมอบความจริงใจ มอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาก็ได้ค่ะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ เขาได้ไพ่สองถ้วย แม่หมอไม่อยากจะตีว่าแบบเออเป็นนักคู่ เพราะว่า ไพ่มันเป็นดวงโดยรวม มันอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นว่า เขาไปมีเขามีเนื้อคู่คนอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่ามันติดตกตำแหน่งเขา คือคนคนนี้คนรักของคุณเนี่ย เขาดวงเขาเนื้อคู่ของเขาขึ้นไง แต่แต่อันนี้เป็นดวงโดยรวม แม่หมอก็ไม่รู้ว่า มันขึ้นกับคุณหรือมันไปขึ้นกับคนอื่น ใช่ปะ อันนี้เราดูโดยรวม อืม ทีนี้อุปสรรคและปัญหาให้ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง ราชินีดาบเป็นคนพูดตรงค่ะ เป็นคนบางทีพูดไม่คิด คือแบบมีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาก็ตามแต่ ราชินีดาบเนี่ยพร้อมที่จะถือดาบใส่แล้วก็ฟาดใส่หน้าเลย ดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างเขาก็ต้องเจ็บใช่ไหม อืม ก็ ให้ระมัดระวัง หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้ ที่พูดจาไม่ดีใส่คุณแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เออ พูดบางอย่างแบบเหมือนมะนาวไม่มีน้ำอะพูดอะไรก็แบบไม่คิดใส่ฉันเลยอะ อืม แล้วก็เดอะซันเนี่ยอาจจะ ด้วยวัยวุฒิ แล้วก็ดูแบบ วัยวุฒิคุณวุฒิคือมันตกอุปสรรคปัญหาแปลว่าเขาอาจจะไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ เขาอาจจะไม่มีความรับผิดชอบ เขา อาจจะทำตัวเป็นเด็กไร้สาระ หรือแม้แต่ไม่สนใจเราก็ได้ตกอุปสรรคปัญหานะคะ เออ ทีนี้ความรู้สึกนึกคิดได้ The Hermit แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า The Hermit นะคะ ก็คือคุณอาจจะเคยผิดหวังนะคะ คนโสดนะอาจจะเคยผิดหวังรุนแรงมาในอดีต ก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่อยากเปิดใจให้ใคร ฉันอยากอยู่คนเดียว เพราะที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ฉันไม่อยากจะมีแล้วนะ ฉันอยากทำงาน มีราชินีถือไม้เท้า ฉันอยากจะทำงาน งานไม่เคยทรยศหักหลังฉัน ฉันอยากจะทำงานหาเงิน ฉันอยากจะเป็นผู้หญิงแกร่งนะ ฉัน ไม่พึ่งใครก็ได้ ฉันไม่พึ่งผู้ชายก็ได้นะ ฉันพึ่งตัวฉันเองก็ได้ ราชินีไม้เท้าคือเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ทำงาน เป็นคนเก่ง แอคทีฟค่อนข้างเยอะ ความรู้สึกของคุณแบบนี้คือคุณอาจจะแบบอยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานก็ได้ ส่วนคนมีแฟนล่ะนะคะ คนมีแฟนช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากเขายุ่งกัน The Hermit คือเป็นเป็นไพ่โดดเดี่ยวนะ ก็คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะยุ่งกันสักเท่าไหร่ คนรักก็ไม่มีเวลาตัวคุณเองเนี่ย ก็อาจจะแบบ ก็เลย เออ งั้นอยู่คนเดียวก็ได้ เป็นไพ่แบบอยู่คนเดียว หรืออาจจะหมายถึงการนึกถึงชาวราศีกันก็ได้นะคะ The Hermit อืม ทีนี้ปัจจุบันนะคะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้า คนมีแฟนเนี่ย ก็มีโอกาสได้เจอกับคนรักอยู่นะคะ ก็ยังเจอก็อยู่ด้วยกันก็แฮปปี้ แต่ ในใจลึกๆมัน มันเหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ในใจคุณ หรือ บางท่านที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็มีโอกาสจะได้มาเจอกัน แต่ใจมันลึกๆมันก็แบบ เออ เดี๋ยวก็ต้อง เดี๋ยวก็ต้องแยกกันอีกแล้วอะ เออ เดทโผล่ขึ้นมาอาจจะหมายถึงชาวราศีพิจิกนะคะ มีติดแฮงแมน มีติดเด็กถือดาบ ให้ระวังในเรื่องของคำพูด การพูดจาไม่ดี พอเจอกันทุกอย่างมันน่าจะดีอะ แต่มันดันมาเจอเด็กถือดาบ คือคนที่คิดไม่ค่อยดี คนที่แบบอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ คือก็ ก็ภายนอกมันเหมือนจะดีนะ เออ ได้พบได้เจอกัน แต่ในใจลึกๆมันเหมือนมันมีแผลอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม แล้วคนโสดล่ะ คนโสดก็มีเกณฑ์นะคะ จะมีคนเข้ามาได้พบได้คุย แต่ว่าดูแล้วก็ยังให้ดูดูไปก่อน แม่หมอแนะนำให้ดูดูไปก่อน เพราะว่าไพ่ Oracle มี deception คนบางคนไม่พูดความจริง ดังนั้นเนี่ย จะคบใครแม่หมอแนะนำว่าให้ดูกันไปสักระยะนะคะ ถ้าตัดสินใจทำอะไรรวดเร็วไปเนี่ย อาจจะมีโป๊แตกนะ อืม ทีนี้มาดูไพ่ในอนาคตได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า The Moon The Tower แล้วก็หกไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการปิดกั้นนะคะ เป็นคนที่ยืนหยัด อ่ะ คนโสดก่อน คนโสดก็ปิดใจค่ะ นะ ปิดกั้น ใครเข้ามาเล่นๆ ใครเข้ามาแบบ เอ่อ เห็นฉันเป็นตัวตลก เห็นฉันเป็นของตายอะไรเงี้ย คุณก็จะปิดใจ คือในอดีตคุณอาจจะเจออะไรไม่ดีมา คุณก็เลยแบบปิดใจ ฉันขออยู่กับตัวเอง ฉันขอโฟกัสที่งานฉัน อ่า แล้วก็ แบบมีคนเข้ามานะ แต่ไม่เอาเลย ปิด The Moon The Tower คือจบ ปิดไม่เอา อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมีนนะคะ The Moon ถ้าไม่ใช่เนี่ย คุณก็ยังกังวลอยู่ ยังไม่เปิดใจ ก็เลยแบบ เออ ขอปิดก่อน ส่วนคนมีคู่เนี่ย ก็ระวังนะคะ ในเรื่องของแบบบางทีรู้สึกเหมือนว่าพึ่งคนรักไม่ค่อยได้นะคะ ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ ยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ เจ็ดไม้เท้าคือเป็นคนที่อยู่กับตัวเอง ยืนหยัดด้วยตัวเองเนาะ ไม่พึ่งใคร ปัญหามีเข้ามาทุกความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไร ปัญหามันมีอยู่แล้วค่ะนะ ก็ค่อยๆแก้กันไป อืม อาจจะแบบบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเยอะ แล้วมันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์ แต่บางคนที่ความสัมพันธ์เหนียวแน่นเนี่ย ก็ยังแบบยังไปได้ดีอยู่แหละนะ มันก็อาจจะมีไม่ดีบ้าง แต่ก็มีดีบ้างนะ สามถ้วยไพ่ประจำตัวก็หมายถึงแบบ ก็อาจจะโฟกอะไรนะ อาจจะผ่านมันไปได้แล้วก็กลับมาดีก็ได้นะคะ ไพ่สรุปเนี่ย คนโสดมีคนเข้ามาเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือคนพูดจาดีคารมดี friendly อัธยาศัยดีดูเหมือนเจ้าชู้มีโลกส่วนตัวติดนะคะโผล่เข้ามาเพราะว่ามีอัศวินถือถ้วยกับหนึ่งถ้วยนะคะโผล่ขึ้นมา แล้วก็แต่ว่าใจคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะคะสามไม้เท้า แล้วก็รู้สึกเหมือนผิดหวัง เพราะเขายังไม่จริงจัง เขาเป็นอัศวินถือถ้วยคือเขายังอยู่บนหลังม้าเขาจะไปไหนก็ได้ เขาอาจจะคุณอาจจะรอให้เขาจริงจังชัดเจน แต่ว่ายังไม่ได้นะ ยังไม่ได้เดือนนี้แค่ไพ่เป็นดวงรายเดือนอะมันอาจจะแบบเดือนนี้ไม่ได้ อนาคตอาจจะได้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้คือมันยังไม่ได้ แล้วก็อย่าเพิ่งไปคาดหวัง เพราะคาดหวังปุ๊บนะสามดาบเข้ามาแปลว่าจะผิดหวัง ดังนั้นคิดกลางๆนะคะ ก็มีคนคุยแก่เหงาใช้เวลาของฉันไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนมีคู่เนี่ย คนรักก็พูดจาดีอยู่นะคะ แต่ดูเหมือนแบบ friendly ไปอะไม่รู้ว่า friendly กับเราหรือ friendly กับคนอื่นนะคะ เออ แต่เขาก็รู้สึกดีกับเราเขาก็มาเขาก็ไม่ทิ้งเรานะ แต่ว่าสามดาบก็เหมือนกันไม่ต่างกับคนโสด ก็อาจจะมีเรื่องให้ผิดหวังกับคนรักนิดนึงนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะ ใบแรก Deception คือมีคนใส่หน้ากากอะ ใส่หน้ากากในความสัมพันธ์ในอันเนี้ยมันอาจจะหมายถึงว่า ไม่พูดความจริง การปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงก็ได้ คือสวมหน้ากากเขาจะสวมเป็นอะไรก็ได้ แต่เขาไม่พูดความจริงเขาอาจจะพูด ในสิ่งที่แบบ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้ก็ได้ แต่คนคนนี้แม่หมอมองว่าดื้อนะ ติดไพ่ The Strength โผล่ขึ้นมา อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ แล้วก็ เป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่เก่ง ดูเหมือนเจ้าชู้ จับตัวยาก พ่อปลาไหล ไม่พูดความจริง คุณก็บอกว่าคุณก็ทำดีกับเขาเต็มที่แล้วนะคะ Deep Impress คุณก็ใจดีช่วยเหลือเขาทุกอย่างแล้วอะ แต่เขาดื้อมาก อืม ก็ เขาอาจจะไม่พูดความจริงบางสิ่งบางอย่าง ก็อย่างที่แม่หมอบอกว่า อย่าเพิ่งไว้ใจอะไร ค่อยๆดูไป ไม่ต้องเร่งรีบ มาต่อไป express your love มีคนเข้ามาอีกแล้วนะ ตัวคุณได้ the lovers the lover มี S นะคะ มีคนเข้ามาอีกแล้ว แต่ก็ยังลังเลอยู่ เอาไงดี ตัวเลือกทางเลือก อาจจะเป็นตัวคุณเองนี่แหละที่มีบุคคลอื่นเข้ามา หรือคุณเนี่ยไปเป็นตัวเลือกเขา เขาได้ไพ่ สี่ถ้วย เขาบอกว่า คุณยังไม่ได้แบบเป็นคนที่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือเขารอให้คุณเลือกเขาก็ได้นะคะ อืม ให้แสดงความรักความรู้สึกออกมา เขาบอกว่าคุณไม่ค่อยแสดง เพราะว่าคุณปิด ปิดการปิดใจไม่แสดงออกแข็งด้วยราชินีดาบ อืม ไพ่บอกว่าแสดงความรักออกมานิดนึงก็ได้นะ ใบต่อไป playfulness นะคะ ไพ่บอกว่าให้สนุกสนานแล้วก็มีอารมณ์เขาเรียกว่านะ ปล่อยความรู้สึกแท้จริงของคุณออกมา อ่า คนโสดค่ะ ถ้าไม่รู้จะไม่รู้จะแสดงความรักกับใคร ส่งมาที่แม่หมอได้ แม่หมอก็โสดนะคะ ก็โสดเหมือนกันเนาะ ก็ส่งมาให้แม่หมอได้ มาทักมาพูดคุยแม่หมอได้นะคะ บอกรักแม่หมอได้ แล้วก็หรือบอกรักนะคะ คนในครอบครัวก็ได้ โชคดีนะคะ อย่างน้อยคุณมีครอบครัวที่รักคุณได้สิบถ้วย ครอบครัวรักคุณค่ะนะคะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยเพื่อครอบครัวและเสียสละเพื่อครอบครัวแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัว ไม่เป็นไรแม่หมอเข้าใจ แล้วก็แม่หมอจะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่ทำแบบนี้ แม่หมอเองก็เป็นแบบนั้นค่ะ เราดูแลคนในครอบครัว เราเป็นเสาหลักของครอบครัว สาวโสด ไม่แปลกใจที่โสด เพราะเราดูแลตัวเราเองได้ ดูแลครอบครัวเราได้ ดังนั้นเนี่ยในการเลือกคบผู้ชาย เราจึงจะแบบว่าเลือกเยอะนิดนึง ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่ต้องเป็นคนที่เข้ามาและทำให้ชีวิตเราดี คุณรักครอบครัวของคุณค่ะนะแล้วก็คุณยอมเหนื่อยทุกอย่างเพื่อครอบครัวของคุณในไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยคือทำทุกอย่างได้เพื่อครอบครัวและสิ่งที่คุณได้กลับคือครอบครัวก็รักคุณค่ะนะชาวมังกรนะคะแม่หมอก็รักชาวมังกรทุกคนนะคะ คลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณชาวมังกรทุกคนที่รับชมแม่หมออาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะก็ไม่ได้ถูกเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแม่หมอก็เข้าใจนะ ก็ขอบคุณนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามแม่หมอฝากไลค์แชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook วีด้า ทารอท นายชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยนะเอาละวันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ